สวัสดีค่ะ บ้านให้เช่าอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว2ห้องนอน2ห้องน้ำมีพื้นที่จอดรถหน้าบ้านด้วยนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ ในห้องโถงมีแอร์ด้วยนะคะ ห้องนอนทั้งสองห้องมีแอร์ทั้งสองห้องนะคะ และในห้องน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นทั้งสองห้องเลยค่ะ ห้องนอนจะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำส่วนตัวทั้งสองห้องนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนห้องโถงค่ะ ห้องโถงก็จะมีพัดลมเพดานและติดแอร์ไว้ค่ะ ภายในบ้านก็จะมีเหล็กดัดมุ้งลวด ติดไว้เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ห้องโถงก็จะเป็นห้องโถงกว้างๆค่ะ และโซนห้องครัวค่ะ ก็จะมีเครื่องใช้และอุปกรณ์ครัวครบเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะมีเฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ ทีวี ตู้เย็น ไมโครเวฟ หม้อหุงข้าว เตาอบ ตู้เย็น เตียงนอน โซฟา เครื่องซักผ้า และอุปกรณ์ภายในครัวก็มีครบเลยค่ะ พร้อมเข้าอยู่เลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็อยู่ในตัวเมืองหัวหินค่ะ อยู่ใกล้ๆแหล่งชุมชนนะคะ ใกล้ห้างสรรพสินค้า และสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนครัวค่ะ ครัวก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบเลยนะคะ และมีเตาไฟฟ้าด้วยค่ะ ภายในโซนครัวก็จะมีชุดโต๊ะเก้าอี้นั่งรับประทานอาหารนะคะ และมีตู้เย็นค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ โซนหน้าบ้านนะคะก็สามารถที่จะจอดรถมอเตอร์ไซค์ได้สะดวกสบายเลยค่ะ และจอดรถยนต์ขนาดเล็กได้1คันนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ โซนหลังบ้านก็จะมีพื้นที่ใช้สอยและตั้งเครื่องซักผ้าไว้นะคะ สนใจติดต่อสอบถามเบอร์โทรศัพท์ 0631589982 ได้เลยนะคะ หลังนี้ให้เช่ารายเดือนค่ะ เดือนละ 12,000 บาทค่ะ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ ก็จะอยู่ในตัวเมืองหัวหินนะคะ และใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกใกล้ตลาด ใกล้ห้างสรรพสินค้า มินิมาร์ทและเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ หลังนี้นะคะเข้าอยู่ได้เลยค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่างเลยนะคะ และเครื่องนอนภายในห้องนอนก็จะมีให้ครบเลยค่ะ จะเป็นผ้าปูเตียง หมอน ผ้าห่มค่ะ ก็จะให้ครบเลยพร้อมเข้าอยู่เลยนะคะ และภายในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นทั้งสองห้องเลยค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ